คงจะดี ถ้าตื่นมาทุกเช้า ได้อยู่ติดธรรมชาติ จิบกาแฟหอมกรุ่น เปิดรับสายลมเย็นๆ ปลดปล่อยตนเองไปกับบรรยากาศของที่นี่ ที่นะโมแลนด์เขาค้อเฟสหนึ่ง เรามีที่ดินผืนใหญ่หลากหลายแปลงที่จัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัว ให้คุณเลือกในสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ในทุกรูปแบบที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะสร้างบ้านในฝัน หรือการลงทุนในอนาคต ด้วยวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติที่แตกต่างในแต่ละพื้นที่ที่สร้างเอกลักษณ์และภาพความทรงจำที่งดงามในจินตนาการของคุณ มุมที่คุณจะเห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าตรงกังหันลมที่เรียงรายกันตามเนินเขาในทุกๆวัน มุมที่ทุกๆเช้าคุณจะมองเห็นภูเขาสลับซับซ้อนและต้นไม้เขียวขจีสุดสายตา มุมที่คุณจะมองเห็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่จะเติมเต็มความสงบในวันพักผ่อนให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ในบรรยากาศใกล้ชิดติดธรรมชาติ อากาศที่สุดแสนจะบริสุทธิ์ สงบ เรียบง่าย เป็นส่วนตัว ในสังคมคุณภาพของพื้นที่ข้างเคียง เหมาะแก่การสร้างบ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท หรือร้านอาหาร ที่ดินทุกแปลงมีเป็นโฉนดนสสี่พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ แบ่งแปลงย่อยๆ ติดทางสาธารณะเข้าออกสะดวก ในราคาที่ใครๆ ก็เข้าถึงได้ ลองมาสัมผัสด้วยตาคุณเอง นะโมแลนด์ เขาค้อ เฟสหนึ่ง